อือหืออืม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ คนเก่าคนเดิมมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมากินทุเรียนค่ะ นี่วันนี้เราได้ทุเรียนมานะคะ นี่น่ากินมากเลยเนื้อสวยมากนะคะเนาะ เราซื้อมาแพ็คนี้ก็สี่ร้อยบาทนะคะเนาะ มาค่ะเรามาแกะกันเลยแล้วก็ชิมกันดูเลยว่า เนื้อมันจะขนาดไหนนะคะ อืม เนื้อสวยมากเลยนะคะ ก็ถือว่าไม่แพงเนาะสี่ร้อย ได้อยู่ ถ้าเนื้อของเขาโอเคนะ จะให้ดูเนื้อมันนะคะ นี่ เห็นไหม เนื้อสวยมากเลยนะคะ เหมาะสมกับราคาอยู่พอสมควรเนาะ ก็ไม่ถือว่าแพงนะคะ นี่ มาเลย เราจะมาชิมกันเลยนะคะ นี่ดูอีกรอบเลยนะคะ น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ มาค่ะ เรามาแกะเลยคูแรกของเราเลย ชิมดูว่ารสชาติ โอ้โห เขาแพ็คมาอย่างดีเลย อืม เรามาดูว่าเม็ดมันจะใหญ่ไหม อือหือ อืม บอกได้เลยค่ะว่าเม็ดเล็กกัดไปคำแรกหอมหวาน ยังไม่เจอเม็ดเลยค่ะ อืม อร่อย อืม อืม เนื้อเยอะมากค่ะ อืม อืม เดี๋ยวให้ดูเม็ดเขาเล็กนิดเดียว ข้างใน อืม เนื้อของเขาเหนียวนุ่มหวานหอม อืม อืม เนี่ยเม็ดด้านในของเขา ก็ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ เนาะ ก็โอเคอยู่ เนื้อของเขาก็หวานหอมมากจริง อืม ให้ดู นี่ หวาน อืม อยู่ดีๆก็หูอื้อ อืม หวานหอมอร่อยอ่ะ เนี่ย คิดว่าลูกเดียวเนี่ย อิ่มไหม อืม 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 จนนายเขานั่งยิ้ม อืม อืม หวาน บอกได้คำเดียวว่าหวานอร่อยมาก อืม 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 อร่อยจริง ปีนี้มีเจ้านี้แหละ ทุเรียนของเขากินได้อร่อยจริงๆ อืม อืม อะไรเนี่ย <laughs> เรามาดูเอ่อ ชิ้นเล็กๆแบบนี้ว่ามันหวานไหม อืม อืม เนื้อสวยงามมากอืม เรามาชิมดูเนี่ย คู่เล็กๆเนี่ยมันจะหวานไหมเหมือนกันไหม อืม หวานแต่ก็เหมือนเขาจะแถมมาไม่น่าจะเป็นหมอนทองนะคะ ชิ้นนี้เนาะ เหมือนชะนี อืม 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 จริงด้วย เม็ดเล็กนี้จะขมนิดๆน่าจะเป็นเอ่อชะนีที่เขาแถมมา ขม ขมนิดนึงค่ะ เราจะรีวิวกินแค่นี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวจะออกไปธุระ <laughs> กินมากเกินไปเดี๋ยวกลัวร้อนในด้วยเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย